สวัสดีพวกเวรทุกคนด้วยนะวันนี้ยงขอนำเหนอคู่บอลโคตรดีดูกี่ทีก็ยังร้องฮู้อย่างฮูเอสกากับเรอัล มาดริดที่แม่งนัดหวดกันในศึกลาลิก้าสเปนประจำวันที่ หก กุมภาพันธ์เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีมาที่ความพร้อมของเจ้าบ้านฮูเอสกากันก่อนเจอศึกหนักและละตัวเธอวันนี้เปิดรังรับแรงกระแทกจากราชันชุดขาวเรอัล มาดริดที่ skill ไม่ค่อยจะแผ่วลงและหากถ้าวัดกันจริงๆล่ะก็ผลงานของเจ้าบ้านได้เทียบไม่ติดจนอยากจะปิดประตูหนีแต่ยังไงยงก็ขอเอาใจช่วยอารานะ ดูทีมเยือนกันบ้างเรอัล มาดริดวันนี้ชิลเลยครับเจอทีมท้ายสุดของตารางอย่างฮูเอสกาที่ลูกบ้าแม่งก็ไม่มีสำหรับผลงานก่อนหน้านี้นี่เรอัล มาดริดพี่แกก็ไล่บี้จนขี้เขาทะลักไปหลายทีมเกมนี้ที่ยงมองแล้วยังไงยังไงในเจ้าบ้านก็ไม่มีทางรอด เกมนี้ยงว่าเรอัล มาดริดสกิดชัย ก็ขออภัยไว้ณ channel YouTube แห่งนี้ด้วยนะถ้าหากว่าคำพูดและวาจาของโยงนั้นได้ไปจาบจ้วงล่วงละเมิดต่อความรู้สึกของทุกๆท่านและก่อนจะปิดคลิปไปนี่ยงขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ยงด้วยเถิด